ความสุขเป็นของผู้จีดำเนินชีวิตอย่างบม่มีความผิดคือผู้จีดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมนาระจําวันภูมิใจนำเสนอรายการมนาประจำวันเรื่องแล้วที่จะเสริมสร้างชีวิตา่ายจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสบัสดีท่านผู้ฟังขอต้อนหับเข้าสู่ช่วงเวลารายการมานาประจำวันหัวข้อในวันนี้คือ รวมกลุ่มเพื่อมีพลังและพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาหว่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่สองข้อ38ถึง47กิจการบทที่สองข้อ38ถึง47ก็ได้ปรากฏเรื่องแล้วและเนื้อหาทั้งหมดัดงต่อไปนี้ว่า แกพวกเขาว่าแต่ละคนในพวกท่านต้องถิ่มใจเก่าเอาใจใหม่และหับบัพติสมาในน้ำของพระเยซูคริสเจ้าเพื่อว่าบาปกรรมของพวกท่านจะได้หับการอภัยและพวกท่านก็จะได้หับของประทานจากพระเจ้าคือพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าด้วยว่าคำสัญญาของพระเจ้าแมนได้มีไว้กับพวกท่านทั้งลูกของพวกท่าน และกับคนทั้งปวงที่อยู่ห่างไกลคือแก่ทุกคนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของพวกเขาได้เอื้นให้มาหาพระองค์นั่นและเปตโตก็สั่งและตักเตือนนวลใจพวกเขาตต่มอีกหลายประการเพิ่นกล่าวว่าจงเอาตัวรอดพ้นจากเสื้อซาตอันคดโกงนิเสียหลายคนในพวกเขาได้เสื้อถอยคำของเปตโต และได้หับบัพติศมาและในวันนั้นมีคนเพิ่มเข้ามาตื่มเป็นลูกศิษย์ประมาณ3,000คนพวกเขาได้ตั้งมั่นอยู่ในคำสอนของพวกอคาสาวกเข่าหวมในกลุ่มสามัคคีธรรมในการหักเขาจีและหวมใจกันในการภาวนาอธิษฐานทุกคนเกิดมีความย่านหยำนับถือส่วนพวกอคาสาวกก็ได้เหตุการณ์อัศจรรย์ และหมายสำคัญหลายประการคนที่เสือทั้งหมดก็สืบต่ออยู่รวมกันและได้นำเอาทรัพย์สินของที่ตนมีอยู่นั่นมาเป็นของส่วนรวมพวกเขาได้ขายที่ดินกับทรัพย์สินของและแจกยายให้แก่คนทั้งปวงตามความจำเป็นของทุกๆคนแต่ละวันพวกเขาได้มันเต้าโฮมกันนมัสก,การในบริเวณพระวิหารและหักเขาจี ควมหับประทานอาหารน้ำกันตามบ้านเฮือนของพวกตนด้วยความสมซื่อยินดีและด้วยใจสัตซื่อทั้งสรรเสริญพระเจ้าและค้นทั้งปวงต่างก็พอใจน้ำบรรดาค้นที่เสือนั่นฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโผล่ให้มีคนที่เสือเพิ่มจำนวนขึ้นทุกๆวัน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและเนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่สองขอ้อสาถึงสีศึกษาห่วมกันกับไร้การมานาประจำวันสำหรับในวันนี้ในหัวขอ้อรวมกลุ่มเพื่อมีพลังหลายปีที่แล้วมีการสัมภาษณ์ชาวอเมริกาที่เคยเป็นนักโทษสงครามวาวิธี ใดมีประสิทธิภาพที่สุดที่สัตรูใส้ในการทำให้จิตใจนักค้นคว้าได้เฮียนหูวา่าการยุดโบใหาอาหารหรือการถึกทรมานทางกายแมนบริเหตใหบรรดานักโทษเสียควันได้ไว้เท่ากับการถือขังเดียวหรือการถึกง่ายบอนเรื่อยๆและถือแยกจากมมเพื่อนนอกจากนี้ยังพบวา่า พวกทหารสามารถดึงเอาพลังที่แข็งแห้งที่สุดของตนออกมาได้ด้วยความผูกพันกันอย่างใกล้ซิดซึ่งพวกเขาได้สร้างขึ้นในหน่วยน้อยๆของกองทัพที่พวกเขาสังกัดอยู่ขอสังเกตเหล่านี่เฮดไห้เฮาเข้าใจว่าย้อนอยังคริสเตียนจึงต้องการประสบการณ์การสมัคิธธรรมกลุ่มกับผู้เสือคนอื่นๆเพื่อช่วยให้พวกเขา ยังคงสัตสื่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้าถึงว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวของเฮากับพระเจ้าจะสําคัญแต่ก็บอกเพียงพอที่จะก่อให้เกิดการเติบโตและความมั่นโค้งไยจิตวิญญาณได้ความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของบรรดาผูเสื้อในพระกายที่เต็มด้วยพระวิญญาณเป็นสิ่งจําเป็นสําหรับการเติบโตและยึดมั่นความสัตสื่อของเฮาแต่ละคน ที่มีต่อพระองค์พระผู้่วยให้พ้นเฮบเร์ er, บทสิบขอเสาสามถึงเสาหาบางเทือเฮาบ่อยอยากมีส่วนห่วมกับกิจการของคริสตจและคิดว่าอยู่คนเดียวแมนง่ายกว่าแต่คริสเตียนที่เฮดเซนนั่นกำลังพลาดจ,จากประโยชน์ทุกประการขอให้เฮาจือจำเสมอว่าใน พระปัญญาของพระเจ้านั่นแมนทรงหัวพวมเฮาเป็นกลุ่มเพื่อให,ห้เฮาเกิดพลังมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปขอคิดสําหรับวันนี้ได้กาวไว,ว้ว่าผูเสือ ยืนขึ้นอย่างเข็นแข็งเมื่อพวกเขาบอได้ยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยว